โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็มาอยู่กับผมที่หน้าเกมตำนานแห่งเพอร์ซีอุสนะครับมาวันนี้ขอเปิดก่อนเลยนะครับรอบนี้มีเข้ามาที่ 5,000 นะครับ bet แรกนี้ผมจะเริ่ม bet 100ไปเลยนะครับไปจัดไปครับท่านผู้ชม auto 30 รอบนะครับตอนนี้ผมก็มาอยู่กันที่ siam855 นะครับใครที่สนใจอยากจะเล่นตามก็สามารถจิ้มลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับตอนนี้เราก็มาเจอกันในช่วงเช้านะครับมาลองดูซิว่าเล่นช่วงเวลานี้ผมจะรอดหรือเปล่านะครับ รอบนี้ก็คือขอกำไรสักเท่านึงของทุนแล้วกันนะครับถ้าได้ก็จะได้ไปต่อเกมอื่นนะครับแต่ว่าถ้าเกมนี้ไม่ไหวจริงก็ไม่น่าจะไปต่อนะท่านผู้ชมไปลุยต่อเลยนะครับ เกมนี้ scatter ลง4ตัวนะครับ ถ้าลง4ตัวก็สามารถได้เข้าไปลุ้นฟรีเกมได้เลยนะครับแต่ผมรู้สึกว่าเป็นเกมที่ได้ลุ้นเข้าฟรียากมากนะครับแต่พูดถึงเรื่อง combo ตัวคูณบอกเลยว่าสามารถแตกนอกได้เลยนะครับเพราะว่าเกมนี้ผมเคยแตกนอกมาแล้วนะครับ รอบนี้บอกเลยว่าแตกนอกแตกในได้หมดเลยนะฮะทุกผู้ชมมาคูณ15จัดไปครับผมต่อเบ้า โอ้โหขาด A แถว2นะครับ รอบนี้ก็บวกเพิ่มอีก 1,000 นะครับ ตอนนี้ผมก็ได้กำไรมาแค่700เองนะ <laughs> คุณผู้ชมไปต่อไม่รู้ว่าจะลดหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วกันนะครับ เกมนี้บอกเลยว่าถ้ามันแตกคือแตกดีมากนะฮะทุกผู้ชม มา scatter โผล่แล้ว2ตัวนะครับ จัดต่อไหมเพื่อนลงเบ้า ลงหรือเปล่า โอ้โหแม่งไม่มาว่ะ ตอนนี้ auto เหลือที่17รอบนะครับ สำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับหากว่าชอบเกมนี้คลิปนี้นะครับ ช่วงนี้มีเกมไหนอยากให้ผมเล่นก็สามารถคอมเมนต์ขอกันเข้ามาได้นะครับหรือว่าคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ประกาศผลแล้วนะครับสำหรับใครที่ ยังไม่ได้เข้าร่วมกิจกรรมนะครับถ้าสนใจนะครับก็สามารถไปเข้าร่วมกิจกรรมได้เลยนะครับประกาศผลวันพรุ่งนี้แล้วนะครับ10รางวัลนะครับ มา ขอหน่อยเพื่อน ตอนนี้เหลือที่9รอบสุดท้ายนะครับ แม่งยังไม่มีอะไรมาให้ลุ้นเลยวะทุกผู้ชม โอ้โห ผมว่าเบ็ดร้อยไม่น่าจะมานะ เงียบกริบเลยครับทุกผู้ชม ไหลไปเป็นน้ำเลยนะครับ มาจัดไปคูณ10ได้มาที่ 1,200 นะครับตอนนี้เพิ่มคูณเป็น20แล้วนะครับแต่ก็ไม่ได้ใช้นะฮะท่านผู้ชม ตอนนี้ออโต้ก็จะหมดไปแล้ว30รอบนะครับก็คือ ยังไม่มีอะไรมาให้ลุ้นเลยนะ <laughs> อุ้ยดอกนี้จัดไปครับคูณ10ได้ใช้หรือเปล่า โอ้โหท่านผู้ชม เกมนี้รอบแรกมันจะไม่คูณครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับมันจะคูณรอบที่2นะ มาเดี๋ยวขอเพิ่ม bet 200แล้วกัน bet 200ถ้าไม่แตกก็ <laughs> น่าจะหมดไวนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าถ้ามันแตกมันก็ได้เยอะนะครับ อุ้ยอุ้ย700ต่อเบ้า โอเคสวยโอ้โหดอกนี้เรียบร้อยครับท่านผู้ชมมา เอมาจัดไปเพื่อนคูณ15นะครับได้มาที่ 6,000 นะครับโอ้โหคอมโบแตกนอกเรียบร้อย ได้มาที่ 11,620 บาทนะครับท่านผู้ชม มาเดี๋ยวขอไปต่ออีกสักหน่อยแล้วกัน ดูซิว่า bet 200จะได้ลุ้นเข้า free game หรือเปล่านะครับ ถ้า free game ไม่ลงให้จริงๆก็ พอแล้วกันท่านผู้ชมบางทีไปต่อก็ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะ <laughs> ตอนนี้ผมก็ได้กำไรมาประมาณ10,000 กว่าบาทนะครับ โอเคสวยโอ้โหบวกเพิ่มอีก 2,400 นะครับท่านผู้ชมมา โอเค มาตอนนี้มีเศษประมาณ200นะครับ จัดไปรอบนี้ไม่แตกคือเลิกเลยนะ ได้เปล่าโอ้โหโอเคครับท่านผู้ชมเอาเป็นว่าพอเลยแล้วกันนะครับเอาทุนเข้ามา 5,000 นะครับโอ้โหตอนนี้กำไรก็ได้มาประมาณ 13,000 นะครับ สรุปว่าไม่ได้เข้าลุ้นฟรีเกมสักรอบนะครับแตกนอกให้เฉยนะท่านผู้ชม <laughs> โอเคผมว่าพอเลยแล้วกันนะครับใครชอบเกมนี้คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ